สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการขนแมคโครนะครับ หรือว่าพวกรถยกอะไรต่างๆนะครับ ซึ่ง พ่วงที่สำหรับขนแมคโครเนี่ย เราต้องซื้อนะครับ ไม่มีให้เช่านะ มาที่โชว์รูมนะครับ แล้วก็มาที่พ่วงเนาะ แล้วก็อันนี้สำคัญนิดนึงนะครับ พ่วงมันจะมีสองแบบนะครับ ก็คือแบบของ ยุโรปนะครับ แล้วก็แบบของอเมริกัน ใครที่ใช้รถหลักๆเนี่ยเป็นยุโรปนะครับ ก็ให้ซื้อ ยุโรปนะครับ ถ้าใครที่เป็นอเมริกันนะครับ ก็ซื้ออเมริกันเนาะ โอเคนะ พ่วงแมคโครคือพ่วงนี้นะครับ ราคา เก้าหมื่น นะครับ อันนี้ผมซื้อไว้แล้ว อันนี้จะเป็นพ่วง อเมริกันนะครับ ราคาเท่ากันนี่ เก้าหมื่น นะครับ อ่า พอเราซื้อไปแล้วใช่ไหม เราก็ไปที่งานเลยครับ แมคโครเนี่ยจะอยู่หน้าที่สองนะครับ ก็คือเราจะต้องมีรถ หกคูณสอง หกคูณสี่ ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถ รับงานหน้าที่สองได้นะ นี่แมคโครนะครับ เลเวลห้า ก็ดูเลเวลด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะรับ รถอะไรดี อ่ะ คลิปนี้เราจะรับ แมคโครนะครับ ก็แมคโครเลยแล้วกันไป ตอนนี้เราก็มาถึง จุดรับของแล้วนะครับ ใครที่เพิ่งเล่นเนี่ยผมแนะนำให้ เล่นพ่วงน้ำมันนะครับ พ่วงน้ำมันยาวนะ มันจะมีงานหนึ่งนะครับ ราคา สองหมื่นสามพัน นะครับ ขับร้อยกว่าโล หักค่าเช่าแล้วเนี่ยก็จะได้ อยู่ที่ หมื่นเอ็ดพัน นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ได้แมคโครแล้วที่เหลือก็ขับไปส่งนะครับ ปลายทาง นี่ก็เป็นวิธีการ รับงานพวกแมคโครนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า